น่ะขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ป๊าด
ได้ยังวะ
แป๊บเดียวนะคะหย่อนลงไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเหยื่อเดี๋ยวจะให้ดูนะคะหย่อนลงไป นี่ นั่นเห็นไหมเห็นไหมกินแล้ว แช่ฟรีซไว้กินได้หลายวันเลยนะคะได้เป็นแบบหลายเดือนเลยค่ะ
อันนี้ปูที่เรา ดองแล้วนะคะ
มาดามนกมาแล้วนะคะมาดามอิสเปียก สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังจะไปตกปูกันค่ะ จะตกปูมาไว้ดองกินกับส้มตำกันนะคะเดี๋ยวเราปั่นไปกันนะคะวันนี้ ตรงนี้เป็นชายหาดในเมืองค่ะข้างหลังคนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันตกดินช้านะคะสี่ทุ่ม ทะเลนะคะตอนสองทุ่มนะคะ คนเพียบเลยค่ะวัยรุ่นนะคะชอบมาออกกำลังกายนะคะ ส่วนเราจะตรงไปตรงท่าเรือนู้นนะคะจะไปตกปูตรงนู้นนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อกันก่อนค่ะ เหยื่อก็คือง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปเก็บหอยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยตอนนี้ก็มีอ่าหอยแมลงอ่าอะไร <laughs> หอยแมลงภู่เต็มเลยนะคะ แต่มันค่อนข้างสกปรกนะคะ เนี่ย เป็นตะไคร่น้ำจับอยู่นะคะ มันนานนะคะนี่ นี่ แล้วก็จะเอาหอยแมลงภู่นี่นะคะ ไปเป็นเหยื่อล่อปูจ้า
มาอยู่บนที่แบบเนี้ยก็ตัวจะสะอาดหน่อย
ตัวตัวใหญ่ๆน่ากินนะ แต่กินไม่ได้หรอกแถวนี้สกปรก ระวังตกน้ำนะ เนี่ยต้องต้องโขดหินน่ะ ข้างล่าง นี่แหละนั่นแหละ จ้ะ นี่เลยจ้า ง่ายๆเลย เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ออกก่อน อันนี้ไม้แขวนเสื้อนะคะ ผูกกับเชือก แค่นี้ ง่ายๆเลยค่ะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ตกปูนะคะ ก็มี ที่หนีบเสื้อค่ะ แล้วก็เชือกนะคะ แล้วก็ อันนี้ไม้เอาไว้ตักปูนะคะ แล้วก็มีเหยื่อนะคะ นี่ แล้วปูมันลากไปไกลนะคะ อืม เอาเลยตกเลยพี่นก ตะวันแยงตามากเลยนะคะ เอ่อ สองทุ่มเหมือนประมาณแบบสี่โมงเย็น
โอ้ยปวดท้อง
แล้วก็นั่งรอนะคะ แยงตามากเลย ตะวันสองทุ่มนะคะ แบบแยงตามาก แต่นั่นนั่นนั่นกินแล้วกินแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กินเหยื่อแล้ว ปูกินเหยื่อแล้วนะคะ แต่ตัวเล็กนะคะ ดึงขึ้นมา เดี๋ยวเราก็ต้องเอาเนี่ยวิธีการนะพี่นก เอาไม้ลงไป เพราะว่าเวลาเราดึงมาเดี๋ยวมันจะหลุด แต่นี่ตัวน้อย
ตัวน้อยเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะ
อ่า นี่แล้วก็ตักแบบนี้
ก็ปล่อยไปถ้ามันตัวน้อยนั่นน่ะ
นี่
ก็กับบ่น้อยล่ะซ้ำนี่ละตำบักหุ่งแซ่บ
<laughs> โอเคเอาก็เอา อ่าหย่อนไม้ทีนี้
ที่ไอ้สายน่ะ
ง่ายไหม ง่ายไหม หย่อนลงไปก็กินเลยพี่นกยังไม่ได้ตัวเลย <laughs> มือใหม่หัดตกนะยังไม่ตะข่ายไม่ดี ตะข่ายไม่ดี <laughs> เอาเอาแฮมไว้ในตะข่าย แทนที่จะได้ปูนะคะศูนย์ไม้ ศูนย์ที่หนีบเสื้อไปสองอัน <laughs> ปูพายเหยื่อไปนะ ดีนะเอามาสำรองหลายอันใช่ไหม
สองอันนะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอา หอยเนี่ยเอาหอยเนี่ยทุบหอยใส่
เอาแนว นี่ ยืมแนวทุบแหน่จี้บ่บอกว่าเอาแนวทุบมานำสิได้เอาสากมานำพร้อม ไปบอนฮ้อนบัดทีนี้เราไป ตกกัน นี่มาแล้ว
อุ้ยเห็นไหมคะกำลังกินแล้วนะคะหย่อนไปเมื่อกี้นี่เอง เนี่ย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 กินแล้วค่ะ กินแล้วเดี๋ยวดึงขึ้นมานะคะแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ไปเมื่อวาน นี่ นะคะ
พี่
หืม กินแล้วเหรออุ้ยเดี๋ยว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 ไปถ่ายพี่นุก <laughs>
ลงไหมลูกลงไหม
จับสิ นี่นะคะแป๊บเดียวนะคะหย่อนลงไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเหยื่อเดี๋ยวจะให้ดูนะคะหย่อนลงไป นะคะ วันนี้น้ำ ไม่ใสเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยนะคะ
เข้าใหญ่มองบ่เพื่อมันได้
ก็ตรงนี้ก็โอเคแล้วได้ตั้งหลายตัวแล้วพี่นกก็ได้สามตัวแล้วนะคะ นะมือใหม่พี่นกเพิ่งมาตกครั้งแรกนะคะ เป็นยังไงบ้างพี่นก
เออ
ง่ายไหม
ง่ายสิ
โยนลงไปเมื่อกี้ได้อีกแล้วนะคะ เนี่ย ตัวใหญ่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 อู้ตัวใหญ่อู้ ตัวใหญ่ไม่ใช่แบบใหญ่แบบกินนะอันนี้อุ้ยค่อนข้างใหญ่เลยอะตัวเนี้ย
โอ้ใหญ่มาก
เนี่ย โอ้โห พี่นกดูตัวใหญ่
มันสิกินแซ่บบ่ล่ะจิ จะมา จะบ่ได้จี้กินบ่
น้ำ โอ้ยตัวน้อย ตัวน้อยสองตัว อือ อือเนี่ยเนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่ะลงไป เดี๋ยวเอาเอาจะเอาตัวใหญ่ นี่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  โอ้ นี่ นั่นเห็นไหมเห็นไหมกินแล้ว เห็นไหมจ้าทุกคนปูกินแล้ว หย่อนลงไปเมื่อกี้ ก็ดึงขึ้นมา นี่ตัวใหญ่จ้า แต่พี่นกบอกว่าตัวใหญ่กินกับส้มตำมันต้อง จะไม่อร่อยค่ะท่าน เอ้ย นี่ พอใส่ส้มตำนี่ดูนะคะ น่าจะเกือบยี่สิบแล้วเด้อเนี่ย ขออีกสักแป๊บหนึ่งนะก่อนกลับจะใกล้จะกลับแล้วนะคะ
ค่อยก็ไปเอาของค่อยก่อนเด้อ
เออเดี๋ยวย้ายไปตรงพี่นกดีกว่า อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ้ายไป
เอาล่วง
ไม่แขวนผ้าเกือบ
<laughs> ล่วงเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้แดดเป็นแสงสีแดงเลยนะคะ เพิ่งหย่อนลงไปเมื่อกี้นี่นะคะลองดู ได้ยัง ได้ไหม เมื่อกี้หลุดไปสองตัวนะ เอาได้แล้วโอ้ นั่นน่ะ อ่า โอ้ ดูนะคะ พอแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ได้แล้วเหรอ
อืมติด
โอ้พี่นก เอ้าน่ะขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ว้า
ได้ยังวะ ข้าวเดียว
ติดใจละเซ ติดใจละเซ กุ๊กถึงชอบมาตกไง สนุกเพลินดี
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เลยคือจังแม่เฮ็ดนี่
นั่งดูนะคะเดี๋ยวก็กินอีก น่ะ ป๊าดดูได้อีกแล้วสองตัวว้าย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  ดูดิ โอ้โห
ทุกขนาด
โอ้
ว่าหันขึ้นมาสามเลยหลุดไปสอง
ป๊าด คักเนาะ อีอี อุ๊บ อืม
ไหนอะเห็นมั้ย
กุ้งเต็มเลย นะพี่นกได้อีกแล้ว
น่าจะยัง เรื่องเอา
นะป๊า
โอ้ยมันกินของเราหมดเลย
ดบอกว่าให้ตักตักตัก โอ้ยหลุดหลายตัวแล้วเนี่ย
อืม เบิดละเหยื่อข่อย แน่นะพี่ทุน ห้องเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้
ของจี้ก็ติดแล้วนะคะน่าจะติดแล้ว หรือยังไงเชือก โอ้ติดแล้ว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  อุ๊บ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 ตัวใหญ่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  อุ๊บอุ๊บอุ๊บ โอ้
อากาศเริ่มเย็นละ
ใช่ สามทุ่มแล้วเด้อเนี่ย
ตอนเมื่อฮะ
ไปอีก
เบิด
อีกสองตัวเนาะ ติดยังติดแล้ววะโอ้ยดูสิดูสิทุกคนมันง่ายมากเลยพระเจ้าจอร์จ
ติดแล้ว
พี่นกยอดมาก
แบบงงๆกัน
<laughs> เอานี่กินแล้วกินแล้วของจี้ก็กินแล้วนะคะ มือเดียวเนาะว้ายสองตัวไอ้ ไอ้เอาตัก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 เร็ว ไอ้ไอ้ หกลิตรลั่นเลยนะคะได้ตัวเดียวโอ้ยสองตัวสองตัว โอ้ นี่ พี่นกฝากจับหน่อย นี่ผลผลงานนะคะวันนี้จี้แพ้พี่นกนะพี่นกโอ้โหเก่งมาก ติดมาทีละสองทีละสองน่าจะได้เป็นสามสิบนะเนี่ย โอ้ยนี่โชว์ผลงานหน่อย อันนี้เป็นปูทะเลที่ไปตกมาได้นะคะ ให้ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าปูยังเป็นอยู่นะคะ ให้แช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืนนะคะ แล้วพออีกวันหนึ่งก็เปลี่ยนน้ำค่ะ เขาจะค่อยๆตายนะคะ ให้หาภาชนะมาใส่ปูนะคะ อันนี้เป็นกล่องขนมนะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ ให้เรียงปูลงไปก่อนนะคะ ใส่ปูลงไปให้เต็มกล่องเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำปลาลงให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ อย่างนี้ค่ะ เก็บทิ้งไว้นะคะ หนึ่งคืนนะคะ แต่ถ้าใครชอบเค็มมากก็ทิ้งไว้สองคืนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ก็จะเก็บปูไว้ได้กินนานๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปูดองดองไว้สองคืนแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเอามาแพ็คใส่ถุง แล้วก็ถ้ายังไม่กินนะคะ ก็จะเก็บไว้ในช่องฟรีซค่ะ ถ้าอยากจะกินก็ค่อยเอาออกมากินตามจำนวนนะคะ นะคะ ก็แล้วก็ตักใส่ถุงแช่ฟรีซไว้กินได้หลายวันเลยนะคะ ได้เป็นแบบหลายเดือนเลยค่ะ
อันนี้ปูที่เรา ดองแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็แช่ฟรีซ จากข่อยบ่เคยถ่ายวิดีโอข่อยก็ติดเจ้าแล้ววิวจีจีเอ้ย
นี่นะคะ ปูที่ไปตกมาเลยนะคะ วันนี้ตำปู อ่า ใส่เต็มที่เลยจ้ะ
เอาก็ตำปูเนาะ
อ่า เดี๋ยวค่อยไปตกใหม่
<laughs>
ตัว
คนน่ะเสียงปูควาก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 
สวดสวดจ้า ตำปูวันนี้
ส้มตำปู สูตรบางแสน น้ำตาลมันอยู่ทั้งก้นโทกโคกมันเลิกโพด ป๊าดไอ้กูคือฝากปลูกผักงามแท้ว่าซั่น แม่ว่า อ่างเราแหม
อืม
เอามาแซ่ ปลาร้าปลากระดีใส่ลงไปอีก
อืม ตำปูตำปู อืม แซ่บ เดี๋ยวไปตกใหม่ปู
อืม อยากมานานแล้ว น้ำเงี้ยว พอดีได้เลือดหมู กับนี่นาได้กระดูกอ่อนจาก อุมาทำเลย ตำพริกแกงเองอร่อยกว่า